Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติสงฆ์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจสิบพันรู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมองเหินห่างทางข้าศึกปองบ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกายและเกิดพิบูลพูนพ้นทรงยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่พระสดา กทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชคุณค่าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสไสยจงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ พาหุง สหัสสมภินิมมิตสาวุตันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนามารังคานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ปรมพุทธวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์ขุนมารสหัสสภาหุภาหุวิชาวิชินสัง ขีคีริเมขลประทังคัจฉเหียมกระเฮิมหัน แสงสิงสาราวุธประดิษฐ์กาลคินจะร้อนราน รุมพลพหลพายุหปาน พระสมุนทานองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินนราชา พระปราบพหลพายุหมารมาเลืองมาลายสูนด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ ทานาทิธรรมวิธิคุณชนะนอมโนตาม ด้วยเดชะสัญจวจนะ และนามามิองค์สัม ขอจงนิกรพระสยามชายสิทธิทุกวาน ถึงแม้จะมีอริวิเศษพระเดชจะเทียมมาน ขอไทยผจญพิชิตพรานอาริแห่งมุนินทร